ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อเทียบกับบุหรี่ธรรมดาซึ่งเรามองว่ามันเป็นยาเสพติดบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็เอาเอาเอากี่พูดกับมันมันไม่ติดหรอกไอ้คนพูดเนี่ยมันเลิกไม่ได้
อ่าโอเคตรงไปตรงมา
มันเนี่ยมันเรียกร้อง
คือมันไบแอนไปแล้วกันเนอะ
นะ มันติดมันเลิกไม่ได้นะแล้วมันเรียกร้องสิทธิ์ที่ว่าเขาจะได้สูบอันนี้นะครับเอ่อ จริงๆบุหรี่ไฟฟ้ามันมันของใหม่นะเอ่อแล้วก็ ในในขั้นระบาดเนี่ย ในอเมริกาก็ประมาณสิบปี ของเรานี่ประมาณห้าปี นะครับเอ่อก็ เสพติดแน่นอน แล้วก็หลักฐานจนถึงขณะนี้เสพติดมากกว่า นิโคตินเนี่ยแรกๆเขาสกัดจากใบยาสูบ แต่ตอนนี้ก็สังเคราะห์ สังเคราะห์แล้วก็เริ่มเปลี่ยนสูตรสูตรนิโคตินเพื่อให้มันเสพติดมากขึ้นนะฮะ แล้วก็หลักฐานก็ออกมาแล้วนะฮะว่าวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยภายในห้านาทีห้านาทีแรกต้องวิ่งไปสูบบุหรี่ไฟฟ้า
ก่อนกินข้าว
เออแน่นอนภายในห้านาที
คือ
นะฮะภายในห้านาทีนะฮะมากกว่าบุหรี่ธรรมดาที่ประมาณ
เอาเลย
ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องวิ่งวิ่งไปซึ่งไอ้ไอ้ไอ้เวลาที่ตื่นขึ้นมาแล้วต้องไปหามาสูบเนี่ย เอ่อมันบอกถึง ความรุนแรงของการติดนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็จะสะท้อนต่อไปว่ามันจะเลิกไม่ได้ เลิกยากนะฮะแล้วก็มีมีงานวิจัยมาแล้วว่ามันเลิกยากกว่าบุหรี่ธรรมดา นะครับเหตุผลก็คงว่ามันไม่เหม็น แล้วมันสะดวก นะฮะสูบเมื่อไหร่ก็ได้สูบได้ตลอดเวลานะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเสพติดนะครับเอ่อแล้วก็ถ้าเราถ้าเราเอ่อเอามาผูกกับเรื่อง เอ็น ซี ดี เนี่ย นิโคตินเนี่ยเป็นตัวทำให้เป็นเบาหวาน นะครับเพราะฉะนั้นเบาหวานนี่เพิ่มขึ้นแน่นอนชัดเจน แล้วก็นิโคตินนี่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่นิโคตินกับน้ำบุหรี่ไฟฟ้า มันมีนิโคตินกับสารเคมี เป็นร้อย นะครับที่ออกมาในควันเนี่ยนะ ในนี้มันก็ยังมี ที่เรียกว่าโลหะหนักนะฮะมีสารที่ว่า ฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ย สูงกว่าในบุหรี่ธรรมดาเป็นสารหลายตัวก็ก็ต่ำกว่าส่วนใหญ่ต่ำแต่ว่ามีสารหลายตัวสูงกว่าในควันบุหรี่ธรรมดา ก็มีสารก่อมะเร็ง นะครับแม้จะน้อยกว่า นะเพราะฉะนั้นอาจารย์บางท่านก็พูดถูกแล้วอันตรายไม่น่าจะต่างกับ บุหรี่ธรรมดาในระยะยาว นะครับ ก็ซึ่งตรงเนี้ย ผมเห็นต่างจากท่านอาจารย์จากขอนแก่นนิดนึงว่าเด็กๆรู้หมดนะไม่รู้เยอะ ข้อมูลสำรวจข้อมูลที่ เขาไปวิจัยออกมาเด็กเด็กมสองเนี่ย ไม่รู้เยอะ นะฮะ มันสิบหกจังหวัดที่เขาสำรวจไม่รู้นะฮะเข้าใจว่าไม่เสพติด ไม่มีอันตรายนะฮะ ไม่เกิดโรคหัวใจ นะฮะ แต่นี้ก็คือความที่ไม่เข้าใจซึ่งก็เป็นธรรมดานะเพราะว่าการสื่อสารเราเนี่ยทำน้อยไป นะเราทำน้อยเทียบกับประเทศอย่าง อย่างอเมริกาและอย่างอื่นนะครับแล้วก็เมื่อปีหกสี่ที่สำนักงานแห่งชาติสำรวจไปเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่ยี่สิบล้านคนไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักบุหรี่ไฟฟ้าเลยไม่เคยเห็น นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กนี่ก็ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็น ถ้า ถ้าพูดถึงว่า เหตุการณ์อะไรในสังคมขณะนี้ ที่กระทบสุขภาพนะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้เราจะเราจะพูดถึงความที่ว่าความเหนื่อยนิ่งอะไรเนี่ยนะมันมันก็ใช่มันก็เกิดแล้วก็ ติดไอ้ ติดไอ้ ติดเกมนะติดเกมติดมือถืออันนั้นก็อันหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่ เป็นกันเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดก่อเกิดของวิกฤตสาธารณสุขในอนาคตก็คือบุหรี่เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยในอเมริกาเนี่ยนะ นักเรียนมัธยมเนี่ยนะ สูบบุหรี่ไฟฟ้า ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาสูบบุหรี่ธรรมดาเหลือ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะมันมันแล้วตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกมันจะติด นะฮะ ในอเมริกานักเรียนมัธยม สองจุดห้า ล้านล้าน สองจุดห้า ล้านคนเนี่ยนะ หนึ่งในสี่เนี่ยติดแล้ว นะ หกแสนคนก็หมายว่าติดก็หมายความว่าต้องสูบทุกวันนะไม่สูบไม่ได้นะแล้วก็อย่างที่ติดแล้วเนี่ยหนึ่งในสี่มันต้องสูบภายในห้านาที อ่าแสดงว่าติดเด็กพวกนี้เนี่ยโอกาสเลิกเนี่ยน้อยมาก นะฮะน้อยมากนะฮะเอ่อเทียบกับบุหรี่ธรรมดาที่ผมพูดไปหลายครั้งว่า บุหรี่ธรรมดาก็เลิกยากแล้ว คนไทยเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้เลิกนะไปไปจนตาย
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลิกได้ใช้เวลาถึงยี่สิบเอ็ดปี นะบุหรี่ไฟฟ้ามันจะแย่กว่านี้เพราะฉะนั้นมันไม่ผิดเลยที่ไทม์นิตยสารไทม์ขึ้นปกว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตสาธารณสุขนะฮะที่จะเกิดขึ้นเพราะว่า เรื่องของผลกระทบระยะยาวเนี่ยมันใช้เวลา
ครับ
นะบุหรี่ไฟฟ้าก็คงเป็นกับบุหรี่ธรรมดา นะที่ใช้เวลา ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปี
ครับ
ที่จะเห็นผลเต็มที่นะครับ แต่ว่าในเขามีคำอีกคำหนึ่งนะ ว่าในปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ตัวก่อความวุ่นวายที่ รุนแรงที่สุดในโรงเรียนก็คือบุหรี่ไฟฟ้า นะฮะ school disruption
อืม
นะฮะเรื่องการความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนนักเรียนกับเพื่อนนะฮะแล้วก็ผู้ปกครองกับครูที่เด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เป็นเป็น the the biggest school disruption
โอ้โห
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมก็ดีใจนะที่ได้มีการจัด วิ่งอันนี้
ครับอาจารย์
นะครับแล้วก็ แล้วก็ น้อยใจนิดหน่อย มึงทำไมต้องไปผูกกับ เอ็น ซี ดี วะ
อืม
นะฮะบุหรี่ไฟฟ้า
โดดโดดก็ได้
ขอให้มันวิ่งเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียว
ครับ
นะฮะเอ่อมันมันผิดหลักการสื่อสาร
ครับอาจารย์ อืม
มันต้อง single message
อ๋อโอเค
นะฮะเอ่อก็
เราเราเราแยกกันนะอาจารย์ผมขอครับ
ถ้า ถ้ามันออกมาเป็นอย่างนี้มันมันก็ เราก็อายุมากแล้วไม่ชอบอะไรกูก็บอกว่ากูไม่ชอบ
ครับ ครับอาจารย์
นะฮะเออ คือจริงๆอยู่ต้อง single message นะฮะบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ดีคนไม่รู้เยอะ
ครับ อาจารย์วันนี้เป็น two single
นะฮะ นะ
อะไรอย่างนี้แล้วกันครับ
วิทย์มันก็เอาใจผมหน่อยว่าบุหรี่ไฟฟ้ากับ เอ็น ซี ดี แต่ว่าไอ้นี่หรือไอ้ไอ้นิดมันก็บอก เอ็น ซี ดี ก็บุหรี่ไฟฟ้าไอ้ใครไปฟังคำหลัง
เพราะฉะนั้นบุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นซีดี
ถูกไหม เออ เออนะฮะ
ครับอาจารย์อาจารย์
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น ขณะนี้มันเกิดศึกในสภา นะฮะบริษัทเนี่ยวิ่งเต้นกับพรรคการเมือง และก็สส พยายามที่จะให้ ให้บุหรี่ไฟฟ้าขายได้ตาม ถูกกฎหมายนะครับแล้วก็ที่เราทำโพลไปเนี่ยนะฮะ ผู้ปกครองเนี่ยนักเรียนตั้งแต่ป ห้า ไปถึงมัธยมเนี่ย สี่พัน กว่าคนนะทั่วประเทศเนี่ยแล้วก็ครูอีก หนึ่งพัน คนนะ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าขอให้รัฐบาลอย่า อย่าให้มันถูกกฎหมาย นะฮะเพราะว่ามันจะเข้าถึงยิ่งง่ายกว่าที่เป็นอยู่
ครับ
มันจะมีที่ถูกกฎหมายแล้วก็ที่ขายผิดกฎหมาย นะครับเอ่อนักการเมืองเนี่ยนะ ทำท่าจะไม่ฟังโพลอันนี้
ครับ
คือเขาคิดว่าเขาสามารถที่จะ ฉันเนี่ยอยู่ในสภา การตัดสินใจ อำนาจหรือว่าฉันอยู่ในทำเนียบรัฐบาลเป็นของฉัน
ครับ
เพื่อน ที่สสที่เขาที่เป็นหมอที่อะไรนะอาจารย์เกมเนี่ย อาจารย์แพ้แน่ๆ
อืม
ถ้าไม่ได้เสียงจากประชาชนมา
เพราะฉะนั้นอาจารย์ผมขออนุญาตอย่างนี้ยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดคือยุคแห่งการต่อสู้เพื่อการครองความคิดคนนะครับด้านหนึ่งพวกเราก็นั่งอยู่ที่นี่ผมเชื่อคนที่เขาผลิตและนำเข้าเขาก็นั่งอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อได้ battle กันและกันอยากให้อาจารย์เล่าถึง กลวิธีของพวกเขาในการสื่อสารเพื่อที่จะครองความคิดคนรุ่นใหม่ๆที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับ
ก็ สื่อสารความเท็จไง คือไม่ได้พูดความจริงนะครับเอ่อแล้วก็เหมาเอาสิ่งที่ไม่รู้ว่า เป็นอย่างนั้นอย่างเช่นบอกว่า องค์การอนามัยโลกบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ไม่รู้ผลกระทบระยะยาว บอกไม่ได้ว่ามันอันตรายน้อยกว่า นะครับหรือว่า เอฟ ดี เอ อเมริกาเนี่ย บอกว่า ห้ามบอกนะ ยูขายนี่ยูห้ามบอกว่ามันอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดา เอฟ ดี เอ แต่ว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยมันออกมา <laughs> อยู่ประเทศไทย ไอ เอฟ ดี เอ มันจะไปสนอะไรถูกไหม
อ๋ออยู่นอกสภาพบังคับอเมริกา
อ่า อ่าใช่อ่าแล้วเขาก็ไม่มีไม่มีเอ่อยังไงไม่สัเขาก็ไม่สนใจหรอกถ้าถึงเข้ามาใช่ไหมฮะเอ่อว่าแล้วก็มันมีบริษัทไอ ไอ ขายบุหรี่ไฟฟ้าชนิดพอร์ตนะฮะเอ่อที่เขาก็ถูก ถูกฟ้อง ข้อหาสองข้อข้อหนึ่งก็คือเขาไปบอกเด็กว่ามันอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดา ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยเขาไปทำ เป้าไปที่เด็กนักเรียนนะฮะเอ่ออเมริกามันจะมีที่ผมว่าเมืองไทยก็คงจะมี เขาจะให้คนอาชีพต่างๆเข้าไปให้ความรู้กับ เด็กนักเรียนนะฮะอันนี้ก็เข้าไป ก็ถูกจับได้ว่าไป ไปให้ข้อมูลเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเชิญชวนให้สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ สองข้อหาที่หนึ่งบอกว่าถูกบอกว่าปลอดภัยกว่าอันที่สอง target เด็กนักเรียน เขาฟ้องศาลฟ้องกันสามสิบกว่ารัฐ นะครับผู้ปกครองฟ้อง ตกลงยอมความก่อนศาลตัดสินอาทิตย์เดียว เก้าหมื่น กว่าล้าน บริษัทเดียว เก้าหมื่น กว่าล้านนะฮะ แล้วก็ต้องทยอยตายจ่ายนะฮะภายในหกปี ถามว่าบริษัทเจ๊งไหม ไม่เจ๊งอ่ะ ไม่เจ๊งอ่ะเขากำไรเยอะมากนะฮะเอ่อเมื่อกี้พูดถึงอินฟลูเอนเซอร์นะครับ มูลนิธิเราเนี่ยเป็นหนึ่งในองค์กรหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าองค์กร ทำหนังสือถึงไอ้ไอ้สื่อช่องต่างๆนะฮะจะเป็นจะเป็นอะไรอะแพลตฟอร์มทั้งหลายนะฮะเอ่อ YouTube อะไรทั้งหมดเนี่ยนะ ว่าขอให้ ไม่เผยแพร่ไอ้ ที่เขาใช้บริษัทบุหรี่ใช้อินฟลูเอนเซอร์ในช่องทางต่างๆไม่สำเร็จ เราทำไปสามปีแล้ว นะครับ หน่วยงานองค์กรที่ สนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยนะ ถ้าไปดูในแพลตฟอร์มนะกลุ่มราคาควันบุหรี่ก็บอกว่าตั้งขึ้นโดยอินฟลูเอนเซอร์สิบสองคน ที่แต่ละคนมีผู้ติดตามเป็นหมื่นขึ้นไป เนี่ยพวกนี้ก็จะออกมาออกตลอดเวลานะฮะแล้วก็ เราก็มีอาจารย์ที่เป็น นักนิเทศศาสตร์นะ
อืม
บอกว่า เอ๊ะก็คุยกันว่าแล้วเราทำยังไงจะเอาข้อมูลบุหรี่ไฟฟ้ามันขึ้นไปในต้นต้นเวลากดเข้าไป เขาบอกว่ามันมันไม่ใช่อย่างนั้นเขาต้องจ่าย
อืมอืม
เวลากดบุหรี่ไฟฟ้ามันจะเป็นข้อมูลของเขา ไม่ใช่ข้อมูลของเรานะฮะอันนี้ก็เป็นศึกที่ยากลำบากมากนะฮะแต่ว่าผมก็คิดว่า
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะดีใจที่จัดกิจกรรมนี้นะฮะก็ได้สื่อสาร
ครับอาจารย์
เรื่องพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า เอ็น ซี ดี ก็ด้วยนะฮะซึ่งซึ่งก็ ก็จะจริงๆเนี่ยอยากเขาคุยกันแต่แรกว่าให้จัดแบบเมื่อ
อืมอืม
สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบหกปีก่อนนะ อาจารย์วิทย์ เรียนชั้นไหนสามสิบสามสิบหกปีก่อน
สามสิบหกปีที่แล้วอาจารย์น่าจะน่าจะเอ่อมหาลัยปีหนึ่งอะไรเงี้ย
จริงอ่ะ
ผมอายุห้าสามแล้วอาจารย์
เอาละ บุคลากรสาธารณสุขเขาจัดวิ่ง นะฮะวิ่งสี่ภาคเจ็ดวัน มาจากสี่ภาคเข้ามาที่กรุงเทพนะฮะรู้สึกจากอุบลจากเชียงใหม่ เชียงใหม่แล้วก็จากสวนโมกทางใต้นะฮะแล้วก็จากตราด นะฮะ ร้อยกว่าคนก็วิ่งผลัดก็วิ่งผลัดแล้วก็วิ่งเพื่อสร้างกระแส สมัยนั้นมันยังไม่มี กฎหมายไม่มีอะไรทั้งนั้นเรื่องยาสูบ นะฮะแล้วก็รวบรวมรายชื่อ หกล้านชื่อ นะครับเสนอไปไปยื่นให้แก่ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ออกกฎหมายควบคุมยาสูบ อันนั้นเป็นการสร้างกระแสที่ใหญ่ที่สุดนะจริงเราอยากจะให้สร้างขนาดนั้น นะแต่ว่าขอต้องต้องต้องบอกว่าเอ่อ ไพโรจน์เขาทำได้แค่นี้
ตัวนี้ก็เยอะนะครับเราช่วยกันครับอาจารย์อาจารย์อาจจะจำกัดนิดนึงท้ายที่สุดนี้โครงการนี้จะมีได้
ก็โอเคนะก็ยังดีนะแล้วก็ป้าก็ขอโทษอยู่นะไพโรจน์
หัวเราะกันใหญ่เลย นะครับ
ความจริงอยู่ก็เก่งนะแต่ว่าเราได้จับจับโรงเรียนแพทย์
หมด ครับ
นะครับซึ่งสำคัญแล้วผมก็บอกน้องนักศึกษาสองคนเนี่ย ผมเนี่ยหดหู่มากเลยนะ ที่นักเรียนแพทย์ ที่รามาสูบบุหรี่ไฟฟ้า ขอนแก่นก็มีใช่ไหมที่ศิริราชก็มีใช่ไหมคือมัน มันมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะที่ว่า ยู ไอ คิว ขนาดเป็น เอ่อเป็นเรียนหมอเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็พยายามทำว่าให้โรงเรียนแพทย์เนี่ยปลอดบุหรี่ อันนั้นหมายถึงปลอดบุหรี่แล้วก็ปลอดบุหรี่ไฟฟ้าด้วย แล้วถ้ายูยังเป็นอย่างนี้แล้วเด็กนักเรียนมัธยมมันจะเป็นยังไง ของประเทศนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ ผม ท่านคงจะทราบนะฮะผมพยายาม เข้าไปในกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แล้วก็ ให้มีมติว่าให้รณรงค์ให้โรงเรียนแพทย์ปลอดบุหรี่ มันมันรับไม่ได้ไม่มีใครจะหัวเราะดังไปกว่าบริษัทบุหรี่ก็แล้ว
อืมอืม
ไอ้นี่หมู นิสิตแพทย์ยังหมูเลยเนี่ยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันนะผมก็ดีใจนะราชวิไลกุมาร
อืม
ที่เข้าไป ให้การต่อการบรรณาธิการพร้อมๆกับพร้อมๆกับผมนะอาจารย์สมศักดิ์โลเลขานะครับนะแต่แล้วก็แต่มันก็คือว่าสสเหล่านี้มันไม่ฟัง นะฮะเขาเขาฟัง คุณเป็นไปได้ยังไงคุณบอกจะแก้กฎหมายแต่ไม่เคยคุยกับพวกเราเลย
อืม
ออกสื่อกับภาคธุรกิจ เพราะว่าแย่แล้วอนาคตประเทศนี้นะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่างที่บอกมีสสหลายคนเขาแนะนำว่าอาจารย์ อาจารย์ไปสร้างกระแส
อืม
นะฮะกระแส แล้วกระแสถ้ามันสูงพอเนี่ยพวกนี้ก็ต้องคิดคือพรรคเนี่ยต้องคิดในวันสุดท้ายที่เขาเสนอเข้ามาในสภาใหญ่นะครับของขอให้ทุกทุกคนช่วยกันพูดนะครับช่วยกันพูดว่าเราไม่เอา ไม่ว่ามันจะอันตรายน้อยสมมุตินะแต่แต่วิทย์อยู่จะให้ลูกอยู่ติดบุหรี่ไฟฟ้าไปตลอดชีวิตไหม
อืม ไม่มีดีกว่า ไม่เอาครับ
ใช่ไหม
เจ้าของบริษัทบุหรี่จะไม่ให้ลูกมันสูบอะ
อ่านะแล้วก็ถามว่าทำไม ทำไมผมไอ้นั่นกับไอ้นี่นะเพราะเพราะผมเป็นหมอปอดไง
ครับอ๋อ
ผมรู้นะ ผมเรียนฟิสิโอโลยีเยอะของปอด ว่าไอ้ควันเหล่านี้มันทำอะไรกับปอด
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยเอ่อก็ต้อง ขอบคุณนะ ตาม ลักษณะผู้ใหญ่นะตบหัวแล้วก็ลูบหลัง
อ่าอาจารย์รักทุกคนนะ
ขอบคุณนะไอ้นี่เฉพาะเขานะ
ครับอ่าเสียงปรบมือให้อาจารย์หน่อยนะเฮ
เฉพาะเขานะเออ
้
เหมือนเหมือนลูกศิษย์นะเออก็ ก็ you do good นะเออก็ทำต่อแล้วอีกสามภาคเนี่ยทำให้ดีๆนะครับ
ครับอ่ะอ่ะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์หมออีกทีนะครับอาจารย์ประกิตขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ